สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม จังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้พามาชม ฝรั่งกิมจูนะครับ ที่เราตอนจากต้นมา4ต้น แล้วก็มาเพาะชำลงในกระถางอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มออกดอกแล้ว นี่ครับ ตรงนู้นนี่บานแล้วนะครับ เริ่มบานดอกหนึ่งแล้ว ต้นนี้รู้สึกจะมีอยู่ 4-5 ดอกนะครับ ส่วนต้นนี้ เพิ่งจะเห็น2ดอกอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่บาน อีก2ต้น เล็กๆ ตรงนู้นยังไม่ออกดอกนะครับ เดี๋ยวต้องมาคอยดูอีกทีหนึ่งว่า จะได้กินหรือเปล่านะครับ ฝรั่งที่อยู่ในกระถางเนี่ยถ้ายังไม่ได้ปลูกลงดิน เวลาออกลูกมาจะติดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ